ระวังนะคะ กินหอมแดงต้านหวัดผิดวิธีแทนที่จะดีขึ้นกลับกลายเป็นกระเพาะพังความดันขึ้นกันไปซะก่อนนะคะ จริงๆหอมแดงเขาก็มีสารที่ดีมากเลยนะคะ ตัวแรกเลยก็คือควอซิทิน เป็นฟลาโวนอยด์ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ต้านการอักเสบได้ มีการศึกษาในห้องแลบด้วยค่ะว่าอาจจะช่วยลดการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มไข้หวัดใหญ่แล้วก็ซาร์อีกตัวหนึ่งเลยก็คืออะลิซินค่ะ อันนี้ก็อาจจะช่วยลดการติดเชื้อแบคทีเรีย อาจลดการติดเชื้อไวรัส และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วย แต่ถึงแม้จะมีผลการทดลองในห้องแลบค่ะ หอมแดงก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าสามารถฆ่าเชื้อไวรัสในร่างกายมนุษย์ได้จริง และแพทย์แผนไทยเขาก็ออกมาเตือนแล้วด้วยค่ะว่าหอมแดงเนี่ยไม่สามารถช่วยต้านเชื้อไวรัสโควิดได้จริง เดี๋ยวออยขยายความเพิ่มเติมแล้วกันค่ะ ต้านไวรัสกับฆ่าไวรัสไม่เหมือนกันคำว่าต้านไวรัสค่ะก็คือช่วยลดการติดเชื้อไวรัสในร่างกาย ช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อ ช่วยลดการอักเสบ ส่วนคำว่าฆ่าไวรัสนั่นก็หมายความว่าทำลายไวรัสให้ออกไปจากร่างกายได้โดยตรง ยกตัวอย่างก็คือยาต้านไวรัส หรือว่าแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้โดยตรงนั่นเองค่ะ ดังนั้นหอมแดงมีสารที่ช่วยต้านไวรัสบางชนิดได้ แต่ก็ไม่สามารถฆ่าไวรัสได้โดยตรงนั่นเองค่ะ ออยให้เคล็ดลับเพิ่มเติมด้วยนะคะ เปลือกชั้นนอกสุดของหอมแดงมีสารควอซิทินสูงที่สุด ส่วนหอมแดงที่สดค่ะ แล้วมีสีม่วงเข้ม อันนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง และการกินแบบดิบจะคงสารสำคัญไว้มากกว่า แต่การที่นำหอมแดงมาจิ้มเกลืออาจจะเป็นอันตราย แล้วก็ไม่อยากให้ทำแบบนั้น เพราะว่าอย่างแรกค่ะ การที่กินเกลือหรือโซเดียมเยอะเกินไป อันนี้มีผลทำให้ความดันของเราอาจจะสูงได้ และถ้าเรากินหอมแดงเยอะเกินไปก็อาจจะระคายเคืองกระเพาะอาหารได้นั่นเองค่ะ ใครเคยกินหอมแดงต้านหวัดบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ